สวัสดีครับ 1989 รายการจอมเกลือนะครับ วันนี้มาที่เซเว่นอีกแล้ว จัดกล่องศึกตำนาน SET B 25 ซองนะครับเพื่อนๆนี่ได้แล้วนะฮะโอ้โห มาเซเว่นทีไรไม่พ้นจะจัดหาโปเกมอนทุกทีเลยนะครับ จอมเกลือเนี่ยมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ มาที่ศึกตำนาน SET B นะครับ 25 ซองนะครับ จัดมาจากเซเว่นแถวๆจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆโอ้โห ถือว่าตามล่าหาขุมสมบัติได้แล้วนะฮะศึกตำนาน SET B นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากซื้อการ์ดโปเกมอนที่เซเว่นนะฮะซึ่งตอนนี้โดยทั่วไปแล้วจะไม่ขายนะครับ นี่เลยดูวิธีการที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วขอให้พบขุมสมบัติไว้นะครับมาซึ่งกล่องนี้นะครับ มีตัวลุ้นมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวกลิซาดอนไทเลนนะฮะ นี่เป็นการ์ด tag team นะครับ แล้วก็ไฟเยอร์ทันเดอร์ฟรีเซอร์เป็นนก 3 ตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อาซิอุสดีอันกาพันเกียร์นะครับ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยขอบอกว่ามีมูลค่าทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ย อยากเปิดได้จริงๆเลยนะ 25 ซองเนี่ย ภารกิจในวันนี้นะครับ ไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่ตัวฮิตออกมาก็พอนะครับ หวังว่า 25 ซองนะฮะ คงไม่มีคนดวงดีจับ 5 ซองแล้วได้ตัวฮิตเลยนะครับ คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ มาเรามาลุ้นเรามารับชมกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆมา 3 ซองแรกนะฮะซองแรกมาลุ้นกันเลยนะครับ พลังงานพื้นฐานนะ อาเคนโอโคโคมูชิ เอลิคิเทลนะครับ กาดอนนะฮะ จิจิรอน จบไป 1 ซองนะครับ มาต่อกันที่ซองที่ 2 นะครับเพื่อนๆ พลังงานพื้นฐานเหมือนเดิม มาเคนทานิ ดอนเมล โอทามาโร่ฟอยนะฮะ ยูกิ เมโนโกะนะครับเพื่อนๆ โดริสึนะครับ ซองที่ 3 นะครับ มี 25 ซองนะครับเพื่อนๆ มันจะเปิดหัวด้วยพลังงานพื้นฐานนะ โรลเลอร์สเกตเตอร์นะครับ พูพูลิน โกดัก คันเบ็ดของซุยเลนนะครับ ลาพาร์ต ข่าวไปแล้วนะเพื่อนๆนะ 3 ซองแรกนะครับ มาต่อกันที่ซองที่ 4 นะผมได้มา 25 ซองนะครับเพื่อนๆ นี่ถือเป็นการล่าขุมทรัพย์นะเพื่อนๆนะ ผมชอบมากเลย ไปไหนไปเที่ยวไหนก็จะเปิดแอปเซเว่นนะครับ ล่าขุมทรัพย์ตลอดนะครับ พลังงานพื้นฐาน ชิบุชิระสึ จาคาโร่จาคาโรนะฮะ จาราโคนะครับ โอ้โห ผิด โทด็อกเกเลอร์ โทด็อกเกอร์เดนจูคุมุกุ คาบุโตะนะฮะ โอ้โห ชื่อยากจังเลย ซองที่ 4 นะครับอ๋อซองที่ 5 โทษทีนะ พลังงานพื้นฐาน ชิบุชิระสึ โคอารุสึอิ เนลาวา โอ้ RR มาแล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็น tag team ด้วยนะครับ เราเปิดเลยแล้วกัน 3 2 1 ชูบนี่คาแม็กพจามะนะครับ ดีแลนนะฮะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะ RR แบบ tag team เนี่ยนะครับ นี่ได้คาแม็กนะ มาแล้ว RR tag team มา1ซอง ต่อกันที่ซองที่ 6 นะครับ เรามาลุ้นกัน อีวังโค อีวุยทามาทาลสึ ฟอยนะครับเพื่อนๆไคออก้านะครับ ชิบิรูดอนนะฮะ ผมชอบฟอยดั้งเดิมมากเลยนะ นี่มันจะมีเฉพาะตรงที่เป็นรูปของโปเกมอนนะ ตรงนี้ไม่มีเท่นะผมว่า 6 ซองนะฮะ ได้การ์ด GX Tag Team มา1ใบนะครับเพื่อนๆ จัดไปตีโอ้โห ขอลุ้นนะ ขอลุ้นตัวดีๆหน่อยอ่ะ มาซองที่เท่าไหร่7นะฮะ พลังงานพื้นฐานนะครับ ฮิโนยาโคมะ ฮาคุริว โคดัก ฟอยนะเพื่อนๆ ออมสตาร์นี่เฮลาคอสนะครับ ต่อไป 8 นะครับ พลังงานพื้นฐาน มักแม็ก ชิบีบิวนะครับ ไทนูน โอ้ ได้การ์ด TR เพื่อนๆ TR ขอเป็นการ์ดที่เขาใช้งานนะ มันจะมีราคามากเลยนะครับ มาเรามาลุ้นด้วยกัน 3 2 1 ได้ TR อะไรชูโอ้โห การสื่อสารของโปเกมอนนะ วิบาวานะครับ โอเค ซองที่ 9 นะครับ มา พลังงานพื้นฐาน โมกุริว เคโคโอ ลิลีลานะฮะ ฟอยนะครับ เทราคิออนนะครับ เลนทอนนะครับ ไป 9 ซองนะฮะ 9 ซองนะฮะ ของดียังไม่มานะฮะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า เพราะว่ามันหายไป 5 ซองนะเพื่อนๆนะ หายไป 5 ซองนี่ไม่รู้เขาหยิบของดีไปหรือเปล่านะ ถ้าหยิบของดีไปแล้วก็ซวยนะ ซองที่ 10 นะฮะ พลังงานพื้นฐาน เกลลอบ เวลโก ออย โอ้ พจมะนะครับ นี่ CHR นะ ออมนายนะ แต่ก่อนเป็น CHR นะเพื่อนๆสวยมากๆเลย ต่อไปซองที่ 11 นะครับ พลังงานพื้นฐาน กามากาลุ เนโอแลน ฮิเมกุมะ เวลโอ เดนทูล่า ขาวไป ซองที่ 12 นะครับ พลังงานพื้นฐานนะพิกาจูอุ้ย art นี้สวยเหมือนกันนะเนี่ยเท่ดิ ฟิจิโอ โพนิตะ ยูเรเดน ยาเลริวตัน จบไปนะฮะเพื่อนๆ12 ซองนะครับมา จัดไปอย่าให้เสียนะฮะของดีเราต้องเปิดให้หมดนะครับ13นะครับเพื่อนๆซองที่13พลังงานพื้นฐาน บัสลาโอนะฮะโพคาบูคิมแกน อึ๊บ ฟอยนะครับเพื่อนๆจา ลาลังกานะฮะ ไคออก้านะเพื่อนๆนะ14นะครับพลังงานพื้นฐานยันซัม โยนุ ชื่อมันอ่านยากจริงเพื่อนๆโยรุโนะซึคุนะครับบาชูรุ ฟอยนะเพื่อนๆจีบะคอย มัคคาโกนะฮะฟอยนะครับ ฟอยผมชอบทุกอันแหละ คลาสสิกดิ15นะครับพลังงานพื้นฐาน โกลอนดะ ทันเดอร์ ชิชิโกะ เอนเต แบ็คคิวเลมนะครับขาวไป <laughs> โอ้ยลุ้นเพื่อนๆ มันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มันหายไป5ซองนะเพื่อนๆนะ โอ้ย หมดไปแล้ว15ซองนะเพื่อนๆเพื่อนๆมันเหลืออีก10ซองครับ <laughs> เอ้ยลุ้นถ้ามันไม่ออกนี่ยังไงเนี่ย5ซองอ่ะมันหายไปเพื่อนๆเขาอาจจะหยิบตัวฮิตไปก็ได้นะของกล่องเนี่ยซองที่16นะครับอาโรล่าเซน โพจามะ นัครานะครับเอ้าโหแตกแล้วมั้งดูก่อนนะขอดูโผก่อนโอ้โหอายังเพื่อนๆยังไม่แตกแต่เป็น tag team ด้วย3 2 1ชู เมลกามิมิลอบพูลินนะครับนึกว่าแตกแล้ว Get Potion นะโอ้ยแต่ได้ tag team มา2เลยเพื่อนๆซองที่10 16 17นะครับ พลังงานพื้นฐานอีวุย มินิลิวนะครับ โปโตก้าCHR มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันว่าอะไรนะ3 2 1นี่คอยโห ก็สวยเหมือนกันนะ เนี่ย สวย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 อยู่สวยต่อไป18นะครับพลังงานพื้นฐาน นักคลา ยูกิวาราชิ โทเกะเดมารุ เทอร่า คาเอนชิ คาเอนจิชินะครับโอ้โหลุ้นเพื่อนๆ <laughs> ไม่แตกอะตัวฮิตในกล่องไม่มาเลยนะโหนี่ลุ้นตัวฮิตในกล่องอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ใช่เขาหยิบไปแล้วนะถ้าหยิบไปแล้วก็ถือว่าดวงไม่ดีนะเพื่อนๆนะเขาว่าดวงดีมากเลยเขาหยิบ5ซองเนี่ยเขาได้นะ9นะเพื่อนๆพลังงานพื้นฐานโรลเลอร์สเกตเตอร์คูพูลิน โกดักTR มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ TR ใบหนึ่งแล้วนะต่อไป TR อะไรเอ่ย3 2 1โอ้กระเป๋าผจญภัยนะจริงอยากได้เป็นพวกโปเกบอลอะไรมากกว่านะพวกไฮเปอร์บอลพวกอะไรมากกว่านะเพื่อนๆนะอันนี้ดูเหมือนเขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ TR 2ใบ เท่าไหร่แล้วนะ มาลุยกันเลยพลังงานพื้นฐานจิบิชิระสึ จาราโค โทด็อกเกอร์นะครับคาบูท็อป เมโอ้โห ขาวไปเพื่อนๆเอ้ยของฮิตยังไม่มาเลยของฮิตยังไม่มาเลย พลังงานพื้นฐาน โมกุริว เอแพม แลคอย แล้วก็ฟอยนะเพื่อนๆกูซูคูมูชะคาปูเล ฮิเลนะฮะโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยเหลือกี่ซองเนี่ย โคตรลุ้นเลย4ซองสุดท้าย <laughs> อย่าบอกนะ ว่าเขาไม่มา แกะอย่างนี้เลย อย่าบอกนะว่าเขาไม่มาการ์ดฮิต <laughs> ถ้าไม่มานี่ผมร้องจากเลยนะเพื่อนๆนะพลังงานพื้นฐานมินิริว ยูกิคาบุริ ซอนชีโอนิชิซึคุโมะ โอ้วิทินีนะฮะโอ้โห3ซองสุดท้ายเพื่อนๆ <laughs> เรามาลุ้นกัน <laughs> โอ้ย ตัวฮิตยังไม่มาเลยเพื่อนๆเอ้ยเอาไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยพลังงานพื้นฐาน ทามาซาลาชิจาราโค เอแพม เอ้ยยูกิโน เอ้ย ขาว รอซองรองสุดท้ายเอ้ยเอาไงเนี่ยฮิตไม่มาเลยเนี่ยโอ้ยไม่มานี่แบบ ปิดกิจการเลยนะเนี่ยพลังงานพื้นฐานจาโอบู ชิสึคุโมะ อนอก โอ้โห แย่แล้วจอมเกลือ ออโรราเซนแพนนะโอ้ยซองฮิตดึงไปแล้วเราฝากความหวังไว้กับซองนี้ โอ้ยจอมเกลือโอ้โห อะไรกันนี่อะไรกันครับนี่ซองสุดท้ายไม่มานี่คือจบนะเพื่อนๆนะของแท้เลยนะพลังงานพื้นฐานนาเกตซึ เกสรุยายาโคมะ พไทสึนะโอ้ยฟีโอเน่จบแล้วเพื่อนๆเออ25 ซองโอ้โห จอมเกลือ สุดๆนะจอมเกลือโอ้โห เขาจัดไปแล้วเพื่อนๆเอ้ยเขาหยิบการ์ดฮิตไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้เสียดายจังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา recap กันเลยนะดูกันเลยนะ การ์ด GX นะเพื่อนๆมี2ใบนะครับ RR นะ Tag Team นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น มี3ใบนะ GX มี3นะครับมี Tag Team 2แล้วก็ธรรมดา1นะ นี่แล้วก็ CHR 2นะครับเพื่อนๆคอยโพจมะนะครับแล้วก็เป็น TR นะเพื่อนๆเป็นฟอยล์ของไอเทมนะครับโอ้ยจอมเกลือนี่เกลือจริงๆนะ EP นี้ <laughs> โดนแล้วหนึ่งนะโอ้โหเปิดมา 2-3 กล่องไม่โดนนะรอบนี้กล่องนี้โดนแล้วนะโอ้โห การ์ดฮิตไปแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือความเสี่ยงอีกหนึ่งอย่างนะเพื่อนๆนะโอ้โหไปหยิบกล่องที่เขา หยิบไปแล้วนะ5ซองนะเพื่อนๆนะนี่คือความเสี่ยง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆติดตาม EP หน้านะนี้ผมได้มาเป็นถุงเลยนะเพื่อนๆนะนี่เซตเดิมเลย <laughs> ได้มา28ซองนะเพื่อนๆเขาหยิบไป2ซองนะถ้า28ซองนี้ไม่มีการ์ดฮิตนะถือว่าจอมเกลือนี่คือแบบจอมเกลือจริงๆนะเพื่อนๆนะนี่ของแท้เลยนะของแท้เลยนะ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย25ซองการ์ดฮิต5ซองเขาหยิบไป5ซองอ่ะออกเฉยเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะติดตามไว้นะครับนี่ EP หน้ามาเป็นถุงเซเว่นอย่างนี้เลยนะครับ28ซองนะครับเพื่อนๆจัดไปผมเช็คทุกซองแล้วนะมาจากกล่องเดียวกันหมดนะก็น่าจะลุ้น rate ออกนะ ถ้าเขาไม่หยิบ2ใบออกไปนะครับเพื่อนๆวันนี้จอมเกลือขออนุญาต <laughs> ไปรักษาแผลใจหน่อย <laughs> โอ้ยการ์ดฮิตหายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะ มันก็เป็นกาชานะครับเพื่อนๆมันก็มีได้และไม่ได้นะฮะมีสมหวังแล้วก็มีผิดหวังนะครับเพื่อนๆเหมือนชีวิตคนเรานี่แหละก็ไม่เป็นไรนะถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับเพื่อนๆขอฝากคำคมไว้หน่อยนะ May the salt be with you ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับจอมเกลือนี่เองแหละเพื่อนๆเอ้ย <laughs> Subscribe ให้ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกู๊ดบายลาไปก่อนนะสวัสดีครับ